สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ สายหมอกค่ะ สายหมอก นี่นะคะ สายหมอกพี่น้องนะคะ เอาบรรยากาศตอนเช้านะคะ มาให้สุผู้สุคนเบิ่งนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮา สวัสดีเอฟซีทั่วโลก แล้วก็สวัสดีแอดมินนะคะ ทั้งสี่ท่านของตี๋มายด์นะคะ ตี๋มายด์มาอยู่ไส ตี๋มายด์ค่ะ มารอเรือนะคะ เรือรอบนี้บ่ไปนะคะ <laughs> มาเร็วกว่าปกติอีกพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมา ตื่น 6 โมงเช้าก็ขับรถ แปรงฟันล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มาเลยค่ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตอนเช้าๆ หมอกเบิ่งดู อันนี้ก็เป็นหมอกนะคะ ทุกคน หมอกสีขาวๆ นี่เป็นหมอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วรถเขาเจ้ามาจอดนี่ก็คือเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่สโตดนะคะ ทุกคน ก็ข้ามฝั่งนะคะ แล้วก็เอารถนี่จอดไว้นะคะ ถ้าผู้ใดสะดวกขับรถไป มันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งสำหรับรถขึ้นไปเรือได้นะคะ อันนี้ก็คือรถจอดนะคะ มันจะมีสองฝั่ง แต่มันจะขับรถไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง หนาวเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถมาน่ะแข็งเบิด หดเบิดนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็เอาบรรยากาศเช้าๆ นะคะ อยู่ประเทศนอร์เวย์มาให้ทุกท่านดูนะคะ ก็หวังว่าก็คงจะบ่เบื่อกันเนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามกันเข้ามาหลายๆ ค่ะพี่น้องนะคะ กดติดตามกันเข้ามาหลายๆ ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์กับตี๋น้อยนะคะ สายฟอด้วยนะคะ ทุกคน ผิดพลาดประการใดตี๋มายด์ก็ขอโทษขออภัย ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ รอเรือนะคะ รอคุณครู <laughs> คุณครูนี่เพิ่นสิไปเรือรอบ 7 โมงนะคะ ทุกคน รอบ 7 โมง 22 นาทีนะคะ ตี๋มายด์ก็ขับมอเตอร์ไซค์เร็วอยู่เด้อพี่น้อง ป๊าด น้ำหนักข่อยลงหลายแฮงนะคะ พี่น้อง น้ำหนักลงนะคะ น้ำหนักลง กางเกงนี่ใส่แบบหลวมโละๆ สบายแล้วล่ะพี่น้อง กินข้าวได้บักหลายเลย <coughs> กะมีคนถามมานะคะ เมื่อวานนี้หลังไมค์เป็นเอฟซีนะคะ กะเพิ่นถามว่าเป็นจั่งใดนะคะ รู้สึกเป็นจั่งใดตอนนี้โอเคบ่นะคะ ก็โอเค แต่ว่าบางครั้งน่ะ บางครั้งเฮ็ดงานอยู่หรือว่าเรียนอยู่น่ะ ใจมันสิเจ็บบุบๆๆ ขึ้นมาเลยเด้พี่น้อง แล้วก็น้ำตามันก็สิไหลออกมาเอง หนูก็บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังอะนะ มันก็คงจะแบบว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะพี่น้อง <coughs> แต่มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ คนเข้าใจก็เข้าใจ คนบ่เข้าใจก็อธิบายจั่งใดเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ นะคะ เพราะว่า คนที่เขาแบบโลกสวยเขาอาจจะบ่เคยผ่านตรงนี้มานะคะ ส่วนคนที่เคยผ่านมาแล้วสิเข้าใจตี๋มายที่สุดเลยนะคะทุกคนนะคะ บริเวณรอเรือรอบๆ นะคะทุกคน <coughs> ก็ขอให้มีความสุขกับหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตประจำวันนะคะทุกคน แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตื่นเป็นสุขทุกข์บ่มีนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ <coughs> มีโชคมีลาภทั่วหน้าทั่วตากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ บ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จน ให้มีเงินมีทรัพย์เพิ่มพูนนะคะ เป็นร้อยเท่านะคะทุกคน <coughs> เจอแต่สิ่งดีๆ อย่าได้มีความทุกข์เด้อพี่น้องเด้อ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ไปไสมาไสมีแต่คนรักคนอุปถัมภ์ค้ำจุน เมตตาเกื้อหนุนตลอดปีตลอดไปตลอดชาติเด้อพี่น้องเด้อ รวมถึงตี๋มายนะคะ ปัญหาก็ขอคลี่คลายกลายเป็นเรื่องดีนะคะทุกคน ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ แล้วเฮาอย่าหนีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ สู้กับปัญหาค่ะ ปัญหามันสิใหญ่สิน้อยก็ต้องสู้กับมันค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้าน บ่มีผู้ใดซอยเฮา เฮานี่ล่ะซอยเหลือตัวเองพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดมาหวังดีกับเฮาหรอก นอกจากคนที่เขาเห็นใจเฮา เขาสงสารเฮา เขาเมตตาเฮานะคะ บ่ว่าหยังเขาก็สิอยู่เคียงข้างเฮาตลอดพี่น้องเอ้ยนะคะ กะมันมีหลายเรื่องที่ยังบ่เคลียร์นะคะ ยังบ่เคลียร์คืออีหยังวะติพี่น้อง กะหลายอย่างค่ะนะคะ เพราะว่าเบิ่งๆ แล้วนี่ <coughs> เบิ่งๆ แล้วนี่ พ่อตี๋น้อยนี่ เขาสิบ่แบ่งลูกให้ตี๋มายเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงเปิดเทอมนี่ เขาสิเอาลูกไปเลี้ยงผู้เดียว แล้วเขาจะให้ลูกมานอนน่ะ คือศุกร์กับเสาร์ วันอาทิตย์เขาก็มาฮับเอาพี่น้อง อันนี้มันบ่แม่นเด้ มันบ่แฟร์สำหรับข้อยเด้นะคะ ข้อยก็รออยู่นะคะ รอ เพราะว่ามันต้องรอชั่วโมงนะคะ Familienkontrolle เนาะพี่น้อง ก็คือแบบว่า <coughs> เรื่องพวกทนาย เขาเรียกว่าศาลครอบครัวนั่นล่ะพี่น้องนะคะ ก็ต้องรอเขาเจ้านะคะ มีใบมาพวกเขาถึงจะไปได้นะคะ ถ้าอิหยังยังบ่คลี่คลายนี่ก็บ่แม่นเด้พี่น้อง อยากเลี้ยงผู้เดียว แต่อาหารการกินถิ่มหมู่ไปหาลูกอะ เมื่อวานนี่ก็ถิ่มอีกแล้วนะคะ ข้อยเอา ตี๋มายเอาอาหารไปลูกเนาะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานนะคะ เลิกเรียน เลิกเรียนไปเฮ็ดงานนะคะ ก็พอดีก็ไปเจอเขาพอดีแหละ พอตี๋มายออกมาไป พอตี๋มายขึ้นไปเฮ็ดงานนะคะ เอาข้าวเอาหยังให้ลูกเสร็จแล้ว ตี๋มายไปเฮ็ดงาน เชื่อบ่ว่ามันหนีไปหาหมู่น่ะ 3 ชั่วโมง ปล่อยลูกไว้ผู้เดียว บ่ได้เด้ค่ะพี่น้องนะคะ บ่ได้เด้ จั่งซี้บ่ได้เด้ จะเห็นหมู่สำคัญกว่าลูก บ่แม่นเด้ค่ะ เด็กน้อย 8 ขวบ สมมุติว่าเขา 10 12 13 นี่ปล่อยอยู่ผู้เดียวได้อยู่พี่น้องนะคะ เอาจริงๆ นะ ตี๋มายบ่เคยปล่อยลูกเด้พี่น้อง ถ้าลูกบ่ไป ตี๋มายก็บ่ไปเด้ เพราะว่าบ่รู้ว่าเขาสิไปเฮ็ดอิหยังอยู่ในบ้าน เกิดว่าเฮ็ดนู่นนั่นนี่ เพราะว่าเด็กน้อยมันบ่ฮู้ภาษีภาษาหยังแม่นบ่พี่น้อง นี่ล่ะ เว้าไปก็ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย เว้าไปก็เถียงกันซื่อๆ ข้อยบ่เถียงเด้ ถ้าเขาซัง เขาโกรธ เขาแค้นเฮา เขาทะเลาะกับเฮานี่ อันนั้นบ่แม่นปัญหาตี๋มายเด้ ปัญหาเขาเด้ค่ะ เขาคิดว่าเขามีทุกอย่าง เขาคิดว่าเขาพร้อม เขาคิดว่าเขาจะนั่นได้นะคะ มันอยู่ที่นี่มันไม่ได้เกี่ยวนะ อย่างตี๋มายบ่ได้เฮ็ดงานเนี่ย รัฐบาลเขาก็ให้เงินกินนะคะ ส่งเสียนะคะ บ่ให้ตี๋มายกับลูกนี่อดอยากนะคะ เขาก็บอกแบบนั้นนะคะ <coughs> มันไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะมีงานทำหรือไม่มี ถ้าเฮาว่าเฮาเป็นคนติดยา ติดเหล้าจั่งซี้ ดูแลลูกบ่ได้จั่งซี้ มันก็อีกกรณีหนึ่งเด้พี่น้องนะคะ ตี๋มายบ่เข้าใจว่าเขาคิดอิหยังในสมองของเขานะคะพี่น้อง จั่งใดก็ตี๋มายก็บ่ยอมค่ะ อันนี้คือบ่ยอมอีหลีนะคะ โอ้ อากาศเย็นๆ หนาวเลยพี่น้อง ไป โอเคนะคะพี่น้อง คลิปนี้ตี๋มายก็เอาบรรยากาศเช้าๆ มาให้หมู่เจ้าเบิ่งนะคะ ว่าก็อย่าเบื่ออย่าหน่ายกัน เข้ามาติดตามกันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะคะ <coughs> ห้างเหิงก็บ่ทันได้เปิดดอกค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีวันดีๆ แล้วก็มีความสุขนะคะ ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆ หัวหน้างานดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ตี๋มายก็ขอลาไปก่อน คิดฮอดหมู่เจ้าเด้อจ้า อย่าลืมส่งหัวใจแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังกันเข้ามาหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ รักๆ ค่ะทุกคน